ครับผมเราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ทางเพจขันน้ำมนต์นะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยครับ จะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ให้นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะได้สวดมนต์เสร็จ ช่วงนี้ จะเป็นแค่จุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ ช่วงนี้นะครับ ว่าได้เลขอะไรก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. ดีครบคำน้อมน้อม ครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าจนปัจจุบัน ครูเลขและครูยันต์ ครูว่านและครูยา ครูตำรับและครูตำรา ครูเวทมนต์ คนคาถา ครูนะโม กอขอและกอกา ครูอักขระความไทย ตลอดจนครูพักลักจำจนจบบทที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา ข้าพเจ้าขอเชิญครูบาธิญาณ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจ ซึ่งบำเพ็ญกิจกรณีกิจจงเสด็จสมอารมณ์หมาย อย่าค้างขัดข้องงามนานแน่หนา สิทธิกิจจังการงานจงสำเร็จอย่าเลิศอย่าโดยช้าเสร็จเร็วพลันแน่หนา สิทธิการิยะตถาคโต พระสรรเพชญประดิษฐ์ ป่ามารมอดชั้นใดปลอดภัยพระ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā te me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā te me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā te me jayamaṅgalāni.